ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค สาม รายงานข้อมูลประจำสัปดาห์ห้วงวันที่ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะอากาศตลอดทั้งสัปดาห์พบว่ามีอากาศเย็นทั่วไปกับมีอากาศหนาวทางตอนบนของภาคในระยะครึ่งแรกของช่วงจากนั้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ยังคงมีอากาศหนาวในบางพื้นที่บริเวณเทือกเขาและยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจุดความร้อนสะสมของประเทศเพื่อนบ้านตลอดทั้งสัปดาห์พบทั้งหมด สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสาม จุดโดยแบ่งออกเป็นรายประเทศดังนี้ไทย สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด เมียนมา สามพันเก้าร้อยห้าสิบสาม จุด ลาว สองพันสองร้อยหกสิบ จุด กัมพูชา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้า จุด เวียดนาม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด จุด และมาเลเซีย ห้าสิบหก จุด ส่วนจุดความร้อนสะสมในภาคเหนือตลอดทั้งสัปดาห์พบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ จุด เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่าลดลง สามร้อยเจ็ด จุด หรือคิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งห้า จังหวัดที่พบมากที่สุด สาม อันดับคือจังหวัดตาก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด จังหวัดเพชรบูรณ์ สองร้อยสี่สิบเก้า จุด และจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จุด คุณภาพอากาศพบว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาภาพรวมเกือบทุกจังหวัดมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า และ เอ คิว ไอ อยู่ระดับสีส้มเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนตลอดทั้งสัปดาห์อยู่ระดับสีเหลืองถึงเขียวอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดีซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อัตราระบายอากาศตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ระบายอากาศได้น้อยถึงปานกลางทำให้มลพิษแพร่กระจายได้อย่างจำกัดการเผาระหว่างเวลาที่ระบายอากาศต่ำจะส่งผลกระทบ ส่วนการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพลตรีชายแดนกฤษณสุวรรณรองแม่ทัพภาคที่สามรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามเป็นประธานการประชุมร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อจัดวางกำลังลาดตระเวนเฝ้าระวังและรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ สิบสอง กลุ่มป่าภาคเหนือและเป็นประธานการประชุมร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เกี่ยวกับโครงการจัดการเศษวัสดุชีวมวลเพื่อป้องกันปัญหาไฟป่าลดการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ลดการเผาและมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนและเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาทำแนวกันไฟรอบพระตำหนักภูพิงคราชนิเวศปลุกพลังสร้างแนวกันไฟฟ้าใสไร้ฝุ่นควันโดยมีหน่วยงานทหารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนจิตอาสากว่า ห้าร้อย คนเข้าร่วมณรอบพระตำหนักภูพิงคราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่นอกจากนี้ได้เยี่ยมคำนับผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับแนวทางและแผนเผชิญเหตุในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองอีกทั้งร่วมประชุมกับชมรมสตรีอาสารักษาดินแดนสาขาลำพูนพร้อมรับมอบข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มเพื่อใช้สนับสนุนแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานดับไฟป่าพลตรีปิยชาติสุญญคณิตผู้อำนวยการศูนย์บริการน้ำและป่าต้นน้ำกอรมนภาคสามเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองของกอรมนสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเพื่อติดตามการปฏิบัติและสถานการณ์ประจำสัปดาห์ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามร่วมกับกอรมนจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยทหารในพื้นที่พร้อมจิตอาสา สี่ร้อย นายร่วมกิจกรรมทำแนวกันไฟรอบพระตำหนักภูพิงคราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่เพื่อป้องกันไฟป่าหมอกควันโดยการนำของพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน เจ้าวาดวัดใหม่ศรีร่มเย็นอีกทั้งได้มอบน้ำดื่มและของใช้ที่จำเป็นให้กับชุดลาดตระเวนดับไฟป่ากองบัญชาการช่วยรบที่สามลาดตระเวนเพื่อป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองเฝ้าระวังพื้นที่เพื่อป้องกันไฟป่าร่วมกับกอรมนจังหวัดสุโขทัยรวมทั้งประชาสัมพันธ์ภัยอันตรายจากการเผาและฝุ่นละอองที่หมู่ที่สองบ้านวังหาดตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือลาดตระเวนป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่อำเภอเชียงดาวอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงของอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายและอำเภอภูซางจังหวัดพะเยามณฑลทหารบกที่สามสิบสามร่วมกับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยร่วมกันลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยตั้งแต่แนวป่าบ้านขุนช่างเคียนถึงแนวป่าหลังวัดป่าพุทธมารามหนองห่ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และบริเวณหมู่บ้านปางยางตำบลบ้านโป่งอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่มณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ลาดตระเวนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลออำเภอจุนจังหวัดพะเยาตามโครงการป้องกันการบุกรุกและทำลายพื้นที่ป่าไม้เพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่าและได้ทำแนวกันไฟพร้อมประชาสัมพันธ์การงดเผาที่ตำบลห้วยยางขามอำเภอจุนจังหวัดพะเยากองพลทหารราบที่เจ็ดร่วมกับอุทยานแห่งชาติแม่ปิงลาดตระเวนเพื่อป้องปรามการเผาและเฝ้าติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองพร้อมทั้งเตรียมการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างทันเวลาในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูนและในพื้นที่สถานีควบคุมไฟป่าผาเมืองตำบลท่าทุ่งหลวงอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเฮลิคอปเตอร์ เค เอ สามสิบสอง จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดตากพร้อมทั้งได้ปฏิบัติการทิ้งน้ำดับไฟบริเวณอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยจำนวน สามสิบสอง เที่ยวบินปริมาณน้ำ เก้าหมื่นหกพัน ลิตรเฮลิคอปเตอร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบินสำรวจบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่พบกลุ่มควันไฟป่าจำนวนหลายจุดและบางส่วนกำลังลุกลามในพื้นที่สูงชันจึงได้เก็บข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศและพิกัดเพื่อนำมาประกอบการวางแผนในการดับไฟป่าทางภาคพื้นดิน หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือขึ้นบินโปรยน้ำแข็งแห้งและสเปรย์น้ำปรับลดอุณหภูมิบรรยากาศชั้นบกผัน เทคนิคเลี้ยงเมฆเพื่อดูดซับและระบายฝุ่นละอองรวมทั้งใช้เครื่องบินบินจำนวน สี่สิบเก้า เที่ยวบินส่วนการปฏิบัติงานอื่นๆมีดังนี้ครับการดับไฟไหม้ไฟป่า แปดสิบ ครั้งการทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่า สามสิบสี่ ครั้งการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ แปดสิบเอ็ด ครั้งการลาดตระเวนป้องกันการลักลอบเผาป่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครั้งการฝึกอบรมป้องกันไฟป่าหมอกควัน สอง ครั้งการร่วมประชุมกับหน่วยงานต่างๆ ห้าสิบหก ครั้งการเข้าร่วมกิจกรรม Kick Off สี่สิบห้า ครั้งการฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศ สิบแปด ครั้ง การไถกบตอซางข้าวและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สิบ ครั้งการจับกุมผู้กระทำความผิดในการลักลอบการเผาในที่โล่ง สอง ครั้งการจับรถควันดำเกินกฎหมายกำหนด หนึ่ง ครั้งและการแจกหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น หนึ่ง ครั้ง